สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรสวีเดนจะมา อาบอกวิธี เกี่ยวกับเก็บของสดไว้กินนานๆนะคะ ก็คือหัวข่าพี่น้อง เอามาแต่ไทยเนาะ เฮาอยากเก็บไว้ถ้ากินโดนๆจั่งซี้ เฮาสิมีวิธีเก็บจั่งใด เฮาก็ ง่ายๆจ้ะ เฮาล้างสะอาดแล้วเนาะ แล้วบัดนั้นเฮาก็สิมาหั่นเป็นแว่นๆจ้ะ หั่นเป็นแว่นๆ บางๆ หนาๆ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความพอใจเนาะพี่น้อง มักจั่งใดก็หั่นจั่งซั้นล่ะจ้ะ เฮาสิเก็บไว้ บางคนก็สิเก็บไว้เป็นหัวเลยก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮาเอามากินน่ะ มัน มันยากเนาะ มันชิ้นใหญ่ เฮา คันเฮาสิเอาใส่ต้มยำใส่หยังซี้ เฮาก็หั่นจั่งซี้ไว้เลยจ้ะ คันเฮาสิเอาแบบว่าเอาไว้ถ้าใส่ยำใส่หยังที่เฮา เฮาก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเลยจ้ะ แล้วแต่ อันนี้ยายพรคือสิหั่นไว้ถ้าใส่ต้มยำจ้ะ
แข็ง บ่แม่นข่าอ่อนพี่น้องมันข่าแก่
เฮาก็หั่นแล้ว เฮาก็สิมาบรรจุถุงจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย ของยายพรมันก็มีเทิงอันหัวแก่หัวอ่อนนะพี่น้อง หั่นยาก จ้ะ มีดก็บ่ค่อยคมพี่น้องเอ้ย เอามาจากไทยเราก็ต้องหาวิธีเก็บ อยู่ต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินแต่ของแช่แข็งเด้ โดนๆสิได้กินสดๆ ซื้อมาแล้วเฮ็ดเลยจั่งซี้นะ บางทีเราซื้อมาหลายมันเหลือเราก็เก็บ เราก็จะมาเก็บใส่ถุงเลยนะคะ เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เราก็จะเอาไปเก็บในช่องแข็งเลยพี่น้อง เวลากินเราก็เอาออกมา จั่งซี้มันเป็นชิ้นไผชิ้นมันอยู่แล้ว ข่าเนาะ เนี่ยจ้ะ อย่างซี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้คือกันพี่น้อง เอาไปแช่แข็งคือกัน นี่จ้ะ มะกอก เราก็จะไปแช่แข็งเหมือนกันนะคะ ข่าคือกันพี่น้องเอาตะไคร้ อันนี้ยายพรจะ แช่แข็งคือกันพี่น้องตะไคร้ แช่แข็งเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างใบมะกรูด ยายพรก็สิแหนบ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  แหนบแหนบไว้เขาแช่แข็งพี่น้อง เอามากิน ง่ายๆการถนอมอาหารของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่จ้ะ ไหลล่มออก นี่จ้ะ ทุกอย่างเราก็จะไปนำไปเก็บในช่องแข็ง มะกอกน้ำจ้ะไปละ เก็บใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ นี่พี่น้อง ไปเลยเลยจ้ะ อันนี้มีแต่ของกินยายพรทั้งนั้นเลย ยัดเข้าช่องฟิตไว้ อันนี้ข่า นะคะ อันเรียบร้อยจ้า